บทสวดธรรมจักกับฏธนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะขวะภารานสิยังวิหารติอิสิปัตติมิขทาเยตัตตโคภะขวะปัญจวัคคิเยภิกุอามันเตสีเทวตาภิกขเวนตาปปะชิตนาณาเสวิตภะโยจายัง การเมสุกามสุขันลิกานุโยโหหิโนคมโมโปทุตสานิโกอนาริโยอนัตถสันิโตโยจายังอตตกิลามะธานุโยโหทุกโคอนาริโยอนัตถสันิโตเอเตเตภิกขเวอุพะอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา

อายะเมวะอริโยะทังขิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคปอายังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณร อภิสมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวทตินิถังคูปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุขะสราปีทุขะมรณ้ปีทุขังโสกะปริเทวะทุขะโทมนัสุปายาสาปิทุขะอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยำปดชังนรปติตัมปีทุขังสังขิตเตนะปัญจุปทานะขันธาทุขะอีทังโคปนาภิกเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันห้าตันห้าปุโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตาตตตาพินันทินีเศยยะทีทางกามตันห้าวิภาวตันห้าภาวตันห้าวิภาวตันห้าอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสายวะตันหายา อเซสะวิราคะนิโรธเจาคุปตินิสโคมุติอนารโยอิทังขุปนภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยทังคิโกมะโคเสยยะธาเบเสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติเมผิกเวปุพเพนุสตเตสุธรรมเมสุจักกุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปณิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาอัญติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณิทางทุกขังอริยสัจจัง ริญญายันติเมพิกเวภูเพนุสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอาโลโคโกอุตปาธิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวภูเพนุสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิ อาโลโกตปาทิตังโคปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวบุเพนุสเตโสทเมสสจักกุตปาทิยานุตปาทิปัญญาอุตปาทีวิชาอุตปาทิอาโลโกตปาทีตังโคปนิทางทุกขสมุทโย อริยสัจจังพญานติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาธิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาทิอีทังทุกขานิโรธอริยสัจจังติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิ ปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิสังโกปนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตถพันธิเมผิกเวปุเพนุสุเตสุทามเมสุจักุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิสังโกปนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกา ติมพิกเวปุเพนุสุเตสุธาเมสุจักุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกุตปาทิอีทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจันติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธาเมสุจักุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกุตปาทิ ตังโคปนิธังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพนุสเตสุทัทมเมสุจักคุงอุตปไทาทิยะนังอุตปไทาไปไทิไปไทัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารมโกอุตปาทิตังโคปนิธังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเว อุเพนุสุเตสุธรรมีสุจักขุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกิวันจะเมผิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทว่าทสศการังยถาภูตังยานทสนัง นาสุวิสุทังโหเซนิวตาวหังพิขเวทเซสัทเวเกโรเกสัมมาเกสัพมมเกสัจจะมนาพระมนิยาปชายาสเทวามนุสยาอายอนุตรังสัมมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโัจจัญญาสิงตโยจโก เมพิกเวิเมสุจตุสอริยยัสเจสุเอวันติปริวตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทสนังสุวิสุทังอโหสิอทาหังพิกเว เศรเฐกิจโลกสคมารคเกมสภามก์เคมสัมมนาพระมณียาพชายาเศรษฐวมนุษย์ยาอนุตรังสัมมาสัมพุทิงอภิสัมพุทโธพัชญยาสิงยาหันจปนเมทัสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุตติอนาอะยะมันติมาชาตินัตถิกานิ ปุนาภวตีอิทัมโวจะภคะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขูภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปานมเวยาการานสมิงพันจามาณีอาจสมะโตโกนทันจาสวิราชังวีตัมัลัง ธรรมะจักคุ้งอุทปาทียังกินจิดสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันเตะปวัตติเตจะกภควตาธรรมะจักเกะภุมมาเทวาสัตถมนุสสาวีสุงเอตัมภควตาพารานสิยังอิสิปัติเนมิขดาเยอนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สมณีนวาพมฒณีนาวาเทวีนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกณฑิวะโลกสมินติภูมานังเทวานังสัทธังสุตว่าจตุมหาราชิกาเทวานางสัตว์ทางสุตว่าจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตว่า ตวติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวะยามาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมานะรติเทวาสัทธมนุษสาวิสุงนิมานะรตินางเทวนางสัทธัทางสุตวาปารนิมิตาสาวัตติเทวาสัทธมนุษสาวิสุขปารนิมิตาสาวัตตินังเทวนางสัทธัทงสุตวาพมกายกาเทวาสัทธมนุษสาวิสุง เอตัมภควตาภารานสิยังอิสิปันเนมิคทายาโนตารังธรรมจักังปวัตติตังอปติวัตติยังสมาเนนวาพัมเนนวาเทเวนวามารีนวาพัมุนาวาเกนะจิวาโลกสมมินเต อิสิหาเตนะคะเนนะเตนะมุห ja ุตเตนะยาวะพัมมะโลกะสัทโธอัพ a ุคัทคัจฉิอะยันจะทะสะสะห a สสีโลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนะราโรภโสโลเปตุระโหสอติกัมเมวะเทวานัง เีวานุภาวังอัตโคภะคะวะอุทานังอุทานีสีอัญญาเสียวัตโพคุณทันโยัญญาสิวัตโพคุณทันโยติเออิติหังอายะสมโตคกุณทันยัสสะอัญญาโกุณ